Oké, het is klaar. Ga maar spelen.
หนูไปทำอะไรผิด ฮะ มานี่สิ หนูทำอะไรผิดหนู ฮะ หนูทำอะไรผิด ฮะ หนูทำอะไรผิดลูก หนูแขว้งคว้าเคลี้ยงของใส่มาม่าใช่ไหมคะ หนูก็เลยโดนทำโทษใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมจะทำอีกไหม ไม่ทำอีกแล้วใช่ไหมครับ พี่พี่เอมิลี่ออก จะทำอีกไหมครับ ไม่ทำแล้วนะ โอเค หอมแก้มมาม่า <laughs> บายบาย จุ๊บจุ๊บเออ น่าสงสารมีเด็กโดนทำโทษอู้
Ik ben Emily.
อีกเป็นเอมิลี่
Ik ben Steve.
<laughs>